สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อ่ะวันนี้นะครับจะพามาชมในส่วนของรวมรถตอนเดียวนะครับขนเงินขนทองนะครับ แล้วก็กระบะแคปนะครับ ที่มีให้เลือกมากกว่า 50 คันเลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีหลายสาขาจอดอยู่นะครับ วันนี้จะพามาชมในส่วนของสาขารถตอนเดียวขนเงินขนทองนะครับ มีรุ่นไหนกันบ้างก็เข้ามาเลือกชมกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับน้องกาฟิวก็จะพามาชมในส่วนของรถตอนเดียว 4 wheel กันก่อนนะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับโตต้ารีโวนะครับ4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มีทั้งสีเทาและสีเทาดำนะครับ ทั้ง 2 สีนี้มีตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2022 เลยนะครับ ก็มีจอดอยู่เยอะมากนะครับ ก็ไม่ได้พามารีวิวนะครับ เดี๋ยวจะลงมาอีกก็จะพามารีวิวนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีรถเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ นี่กับคันนี้ก่อน คันนี้เป็นปี 2020 นะครับ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็นปี 20 นะครับ ราคา 569,000 บาทนะครับ ทั้ง 2 สีนี้ถ้าเป็นปี 2022 ราคาจะอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับ และไม่เพียงหมื่น20,000 30,000 เท่านั้นนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลยทีเดียวนะครับ ให้ดูของแต่งหน่อย รถทุกคันนะครับ ได้ยางใหม่แน่นอนอยู่แล้ว 100%นะครับ ก็คือได้ยางใหม่ นี่ยางใหม่แม็กใหม่นะครับ ซุ้มล้อบันไดด้านข้างกันชนท้ายนะครับ แล้วก็คิ้วกันสาดก็มีมาให้ทุกคันนะครับ อย่างเช่นคันนี้ไมล์50,000ปี 20 นะครับ แล้วก็คันนี้ไมล์40,000นะครับ เลือกสรรกันได้นะชอบคันไหนชอบสีไหนชอบแบบไหนนะครับแล้วก็เรามีศูนย์บริการศูนย์ล้างเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ก็ทักเข้ามาเลือกชมได้นะครับ นี่ด้านหลังก็ปรุงแต่งเป็นเหล็กค้ำเราป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับD-Max 4 Wheel นะครับ สีเทาแรมโบสียอดฮิตนะครับ นี่ก็มีตั้งแต่ปี 2010 2022 จนถึงปี 2023 เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 549,000 บาท ไม่เริ่มต้นเพียงหลักหมื่นเท่านั้น สภาพสวยๆแบบนี้เลยพี่ คันนี้ก็เป็น 4 Wheel นะครับ นี่เดี๋ยวเอามาจอดนะครับ คอกรั้วพอลอยนะครับ ก็ความสูง 10 ชั้นครึ่งนะครับ หรือว่าเมตร8นะครับ เป็นแป๊บน้ำเงินแซมเลดนะครับ คอกนะครับจดทะเบียนลงเล่มพร้อมนะครับ ช่วงล่างเน้นๆเลยพี่ไม่ว่าจะเป็นแหนบสาเหรกตรงเตงสกีนะครับโช้คไขว้คู่นะครับมันทุกจุกๆหนักๆไปเลย 4-5 ตันนะครับสำหรับคอกรั้วพอลอยนะครับนี่ ราคาเริ่มต้น 400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เข้ามาสอบถามได้นะครับ เข้ามาเลือกเข้ามาชมรถได้นะครับ ใครสนใจรุ่นไหนชอบคันไหนชอบปีไหนชอบสีไหนนะครับ เครื่อง 1.9 เครื่อง 2.8 เครื่อง 3.0 เครื่อง 2.4 นะครับจะเอาปีไหนสีไหนขอแค่บอกนะครับ ล้อคู่หน้าเป็นล้อแม็กแต่งทุกคันเลยพี่ ส่วนล้อหลังเป็นล้อกระทะบรรทุก หรือว่าจะเป็นล้อกระทะเพลาลอยนะครับ ช่วงล่างเสริมเน้นๆเลยพี่ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะครับ ทุกคันเลยที่เลยอยู่ที่ถ่ายอยู่นะครับ ตอนนี้ คือลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทุกรุ่นทุกคัน ทุกปีทุกสีนะครับ ตู้ทึบก็มีนะครับ เจ้าตู้ทึบ 30 เจ้าตู้ทึบ 1.9 หรือว่า 2.4 นะครับ 1.9 3.4 2.8 นะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ นี่ตู้ทึบมีเยอะมากราคาเริ่มต้น 300,000 กว่าบาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตู้ใหม่นะครับจดทะเบียนลงเล่มไม่พร้อมนะครับ เจ้าตู้ทึบตู้แห้งตู้เย็นนะครับ ตู้ cargo box หรือจะเป็นตอนเดียวธรรมดานะครับ มีเยอะมากนะครับกำลังลงมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ทักสอบถามได้นะครับ แล้วก็มีศูนย์บริการเป็นของตัวเองด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ถ่วงล้อลิฟต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่ยืนอยู่จะเป็นรวมรถกระบะเข็บนะครับ ยังมีลงมาอีกเป็น 20 30 40 คันเลยนะครับ แล้วก็อันติดรถเก๋งรถตู้ต่างๆนะผมก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อยากได้ปีไหนสีไหน รุ่นไหนขอแค่บอกนะครับโตโยต้ารีโวนะครับมีตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2022 เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีเทาดำนะครับ สีบรอนซ์สีต่างๆนะครับผมก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เจ้าของแต่งนะครับนี่เหมือนดีแม็กแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแหนบสาเรกตะเกงไม่ใช่นะครับพูดเล่นนะครับของแต่งดีแม็กก็เป็นล้อแม็กนะครับแม็กไม้ยางไม้โลเตียพร้อมเหล็กค้ำหลบป้ายนะครับ รีโวเจ้าแม็กแต่งก็ขอแค่บอกนะครับนี่ดีแม็กนะครับก็มีหลายสีมีหลายปีเลยนะครับสีประตูก็มีนะครับสนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะครับนี่ฟรีดาวน์นะล้อแม็กเวลนะครับสภาพเครื่องเดิมๆโรงงานนะครับใครที่แบบสนใจอยู่นะครับนี่ศูนย์บริการของตัวเองเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อน้องกาฟิวได้นะครับที่เบอร์ 0657400689 นะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0657400689 นะครับ IDKA_FIW1 นะครับก็ติดต่อน้องกาฟิวได้นะครับเพจน้องกาฟิวเสไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผู้ชายที่หล่อๆที่สุดนะครับที่ขายอยู่นะครับก็สอบถามได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับมีรถหลายรูปแบบเลย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ